ที่ฐานเนินผีนะคะ เพื่อเป็นการพลิกฟื้นแผ่นดินแล้วกันนะคะ แล้วทำให้สิ่งแวดล้อมกลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
โดยได้ร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจ ในการสร้างเส้นทางส่งกำลังตามแนวชายแดน และปรับปรุงพื้นที่รูปกอไก่ เพื่อเสริมความมั่นคง ไม่ให้สูญเสียผืนแผ่นดินไทยต่อไปในอนาคต
ก็จะเป็นกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ได้ทำพิธีเชิญธงชาติสู่ยอดเสาบริเวณฐานเนินผีค่ะ ที่บ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่โป่งน้ำร้อนจันทบุรี เพื่อฟื้นฟูพื้นที่รูปตัวกอให้กลับมาสู่ภูมิประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมที่เหมือนเดิมอะค่ะ บรรยากาศก็อย่างที่เราเห็นนะคะ ทุกคนก็ภาคภูมิใจสามัคคีกัน ใส่เสื้อคนจันทร์ไม่ทิ้งกันด้วยล่ะค่ะ คนจันทร์ไม่ทิ้งกันคนไทยไม่ทิ้งกันแล้วก็โบกธงชาติแบบนี้นะคะ สำหรับภารกิจหลักในการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนระยะ 15 กิโลเมตรของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โดยทางด้านหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีก็มีความคืบหน้าต่อเนื่อง ล่าสุดก็เปิดเส้นทางได้แล้วทั้งหมด 10.5 กิโลเมตร คิดเป็น 70% ของระยะทางทั้งหมด ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 4.5 กิโลเมตรค่ะ คาดว่าจะเสร็จในไม่ช้าเจ้าหน้าที่เองต้องเผชิญอุปสรรคเรื่องสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ยแหละค่ะ
ดีครับวันนี้ครับ เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับ
แล้วก็สนามทุ่นระเบิดที่หลงเหลือจากการสู้รบในอดีตด้วยค่ะ
วันนี้นะครับ เทวดา